ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอ้นะครับ ก็อ่ะ ก็เริ่มเลยกันเหมือนเดิม ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเล่นถึงตรงนี้ครับ แล้วก็อันนี้ปราสาทนะครับ เออไปไหนกันดีอ่ะไปร้านค้าเห็ดก่อนแล้วกัน <coughs> ขอโทษนะครับเสียงมันก็ยังหายเหมือนเดิมไอเสียงในเกม นี่เป็นหมู่บ้านเอ่อตอนคืนนะครับ ก็เขาก็ได้บอกไว้ บอกอะไรบ้าง ทำไมไม่ลองหาอะไรดูแถวหมู่บ้านนี้ดู อ๋อ เอ่อ โจรขโมย <laughs> นะ โอ้โห โอ้ Get out of my house อืม รูทเบิลด้วย ดีละ ลงท่อลงไม่ได้ อืม อันนี้อะไรเนี่ย แต่ โอ้โห น่าเสียดายไม่มีเพลง เดี๋ยวผมอยากทัวร์หมู่บ้านอีกอ่ะไปดูกัน มันมีท่ออยู่ข้างบนด้วย หมู่บ้าน แถวเข้าผิดหลัง มีชั้นบนด้วย อ๋อไม่ใช่มีท่อพืช มีเอ่ม เอ่มเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นี่ อ๋อ โอเค นะครับ แล้วเกิดลองโดดหลังคาดู โอ้โห โดดทำไม โดดเพื่ออะไร นะครับ ไปจากหมู่บ้านนี้เถอะ เฮ้ย รู้สึกเหมือนยังเข้าไม่ครบหลัง เออ หลังแรก ดี ดี for นะครับ ทำลาย เอ ตัวบาเซอร์ โอ้ โอ้โห เขียนนะ อ๋อ โยชิ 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 come back come back come back โยชิ กดออกโยชิก่อนก็ได้ อืม การกระโดดโอเค เอาแค่นี้ จบโอเคไป โอ้โหได้ทีนี้เราก็ได้ชุดดีๆมา ไป ตรงนี้ครับ มันแย่มากเลย เจ้าหญิงไม่เคยเกิดเรื่องนี้ขึ้นเลยอะไรประมาณนั้นโอเคไป ทางนี้ บราวเซอร์อยู่ที่นี่ อืม ต่อแถวเข้าห้องน้ำอันนี้ก็ทนไม่ไหวอีกแล้ว <laughs> อะไรวะ โอ้โห โดดเล่นในน้ำหนุกไหมนะ Mario Help the toilet over โอเคก็เหมือนแบบเป็นทางเชื่อมต่อเดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวไปสำรวจให้ครบก่อน Help ช่วยด้วย ให้ไปคุยกับไอ้บราวเซอร์ อ๋อคือบราวเซอร์จับตัวเจ้าหญิงไปอีกแล้วก็ เออโอ้โยชิโยชิโอเคมานี่ ฮึบ เอาลุยเออติด <laughs> ติดขั้นบันได เอาลุย เลย ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ ลงท่อ โอ้โห ลงได้ไหม ลงไม่ได้ละ ฮึบ เก็บยาก่อนเต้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 นโอเค ก็มีทางแยกเพิ่ม นะครับอ่ะมาต่ออย่าเพิ่งไปที่ท่อเลยมาที่มันลุมไฮส์ก่อนนะครับโอ้โห มัน impossible มาก แต่ก็ easy เช่นกัน เอิ่ม จะเลิกกวนได้ยังเนี่ย เออเออเผลอกดผิด กด spin around ทันที spin around ทันทีนี่หายไปเลย ไม่น่าเบย spin เออเออแหลก ตึ๊ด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  โอ้โห น่าเอาใหม่ใหม่ศูนย์ชีวิตแล้วเนี่ย น่าสงสารมาริโอซะเหลือเกิน อ่ะ speedrun ด่วนก่อนที่ไอ ไอคูป้าตัวข้างหลังนั่นไงว่าละ <laughs> ไปเอาใหม่ สองดาว สองดาวนี่ทีป่ะไม่ใช่ละ อ๋อมีไข่โยชิอยู่ข้างล่างด้วยเอา มาดิเอา โดดลงเฉยเลย ตอนนั้น อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ วางสปริงลงก่อนโอเค โยชิเยนโยนขึ้นสิปักโอเคพอดี เยี่ยมโยชิไปกัน คิดถึงโยชิเหลือเกิน มาละเออเออว่ะ เอิ่ม ฝีมือห่างหายมาริโอนานแล้วเนี่ย งับ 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 เออเออ ให้ คุบ เอิ่ม อ่า อ่าเออเออ เออเออโอ้โห อ่ะวางสปริงลงฮึบไปกัน คูป้าเอ้ยไม่ใช่โยชิโอ้โห โยชิ โอ้โห โยชิช่วยช่วยหน่อยนะ ถ้าถ้าถ้าช่วยอีกทีจะเป็นบุญตามากเลย เอา คูป้าลงแล้วดีมากฮึบ ฮึบโอเคเรียบร้อย ฮึบ เออเอิ่ม เพื่อ เราจะทำไปเพื่ออะไร ทิ้ง โอ้โห ตัวสีเหลืองๆได้ลอยตามมาเราต้อง take cover หน่อยฮึบ ฮึบ ฮึบเอวิ่ง ฮึบ ฮึบเอือไม่ทัน โถ่ชีวิตสุดท้ายแล้วงับงับงับ งับ ด่านนี้ยังไม่ผ่านเลยอ่ะรีบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ อ่ะเอา เอาไอ้นี่ไปด้วย ฮึบ เผื่อเอาไปพ่นใส่ตัวอะไร ส่วนไอ้ตัวเหลืองนี่ไม่แนะนำให้เอาไปครับมันจะใครเคยเล่นมาริโอมันจะเป็นกระแทกครับซึ่งผมเสียวไอ้บล็อกเหลืองๆนั่นละ มันจะ เป็นแบบนั้นนะโอเค อ่ะมาสิไม่กลัวเรามีโยชิแต่อย่ามาเหนือหัวแล้วกัน ฮึบ โอ้โหกินไม่ทัน ฮึบ ฮึบ พ่นไฟอัดเลยนี่นะ ฮึบ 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 ฮึบโอ้เห็ดเห็ดเห็ดนี่แหละ เยี่ยม แล้วโยชิกินเห็ดให้ด้วยเยี่ยมเยี่ยม ฮึบ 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 โอ้โห โอ้โห โอ้โหแล้วเราจะไปได้ไหมเนี่ยอ๋ออ๋อเอาเข้าไปเออเออเออ ลงท่อได้ไหมไม่ได้โอเค เลย เออ เราก็ต้องเดินตามตัวพวกนี้ไป เออ เออ โอ้ย ยำ งั้นผมขอจบ part นี้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เออสวัสดีครับ